你好同学们กลับมาพบกับเราซื้อนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะอาจจะเป็น บทเรียนออนไลน์ของป หก นะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราซื้อจะสอนเรื่องอะไร อ่า มาดูบทสนทนากันเลยค่ะ บทสนทนาบอกว่า中午吃什么中午吃什么中午แปลว่า กลางวัน ตอนกลางวันชื่อกินอะไร B บอกว่า我我想吃面条我想吃面条ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว แล้วเธอล่ะ A บอกว่า我想吃鸡蛋炒饭我想吃鸡蛋炒饭ฉันอยากกินข้าวผัด ข้าวผัดไข่ 鸡蛋แปลว่าไข่ 炒饭แปลว่าข้าวผัด อ่า ถ้า饭เฉยๆแปลว่าข้าว อืม มาดู B บอกว่า我们一起去食堂吃饭吧งั้นพวกเราไปกิน เออ งั้นพวกเราไปโรงอาหารพร้อมกันเลยนะ 一起แปลว่าด้วยกัน ด้วยกัน พร้อมกัน พร้อมกัน 去แปลว่าไป 食堂โรงอาหาร โรงอาหาร อืม ปะ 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 เลย เลย เลยนะ นะ อ่า เอถามต่อว่า你想喝什么你想喝什么想แปลว่าอยาก คุณอยากดื่มอะไร B บอกต่อว่า我想喝可乐我想喝可乐ฉันอยากดื่มโคลา แล้วเธอล่ะ A บอกต่อว่า我想喝冰茶冰茶แปลว่าน้ำ ปั่น ฉันอยากดื่มน้ำ ปั่น อ่า ทีนี้มาดูคำศัพท์เอาก่อนจะไปดูคำศัพท์เราซื้อขออ่านทวนอีกหนึ่งครั้งนะ中午吃什么中午吃什么我想吃面条我想吃面条你呢你呢我想吃鸡蛋炒饭我想吃鸡蛋炒饭我们一起去食堂吃饭吧我们一起去食堂吃饭吧你想喝什么你想喝什么我想喝可乐我想喝可乐你呢你呢我想喝冰茶我想喝冰茶อ่าทีนี้มาดูคำศัพท์คำแรกคือคำว่า เจ้าสั่ง เจ้าสั่งแปลว่า ตอนเช้า อืม คำที่สองจงอู่จงอู่ตอน เที่ยง คำต่อมาคือคำว่าหวันสั่ง หวันสั่งคือตอน เย็น อ่ามาดูคำต่อไป เสี่ยง เสี่ยงถ้าเสี่ยงคำเดียวแปลว่าคิดก็ได้แปลว่าอยากก็ได้แปลว่าได้สองอย่างแล้วแต่รูปประโยคชื่อแปลว่ากิน ซื้อถางอ่าโรงอาหารใช่เอามาดูคำต่อไปลูก เฉาฟ่านเมื่อกี้เราซื้อบอกแล้วเฉาฟ่านแปลว่าข้าว ผัด เมียนเถียวก๋วยเตี๋ยว เขอเลอโค ลาปิงชา อ่าน้ำปั่นอันนี้เด็กๆต้องจดลงในสมุดด้วยนะลูกแต่เวลาจดจดแต่พินอินก็พอแล้วก็วาดรูปเล็กๆจะได้เอาไว้จำไว้อ่านสอบเนาะ อ่ะแบบฝึกหัดทักเออแบบฝึกทักษะที่สิบ มาพร้อมยัง เด็กๆลอกโจทย์นะลูกนะแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะ ข้อหนึ่งเจ้า เจ้า ข้อสอง จง จง ข้อสามอู อู ข้อสี่ เฉา เฉา ข้อห้า ชา ชา ข้อหก สั่ง สั่ง ข้อเจ็ด หวาน หวาน ข้อแปด เสี่ยง เสี่ยง ข้อเก้า ฟาด ฟาด และข้อสิบ ปิง ปิง เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะลูกเสียเสีย ใจเจี๊ยบของเชอร์มอน